มา กูคือจอห์นวิก
เออวัดซับ
ราชโปอยู่ไม่ได้
อย่าฮือ
มันมองรถ
ไปเลย ครับพี่มาลี
<laughs>
เคยถามตัวเองบ้างไหม
เกิดมาทำไม
เกิดมาเพื่ออะไร
เอ้าไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวมาทำไม
เออ
ไปเลยระเบิดประเด็น
อันนี้เราพูดมาดิน
<laughs>
โอ้ทุ่มหานี่มึงคือแมงเลย
เอายิงผมทำไม
คุยกูจะมาเป็นจอห์นวิกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูสาดดู
สวัสดีครับ ใช้รถไหม
กูดูมาแม่งโคตรบูล้างผ่านไอ้พวกนี้แม่งตลกติดตลกกันจัด
โอ้ เยอะจู
เนี่ยจอห์นวิกได้บูล้าง บูล้างผ่านแล้วครับ บูล้างผ่าน
ยาว
เออ
ยาว
แต่ผมดูให้ผมดูให้ยิงกันเลย
ดูให้
ตอนนี้เป็นการประกาศสภากันบ้านแดงและบ้านแดงนะตอนนี้ ตอนนี้ก็ยัง จึงๆกันอยู่ยังไม่มีใครเข้าใคร ผมพาให้ผมพาให้เฮ้ยยิงผีผมหน่อยยิงผีผมหน่อยเร็วๆเร็วๆยิงผีหน่อย
ผีให้หน่อยแล้วพี่
ยิงผีหน่อยเร็ว โอเคเอาให้ตายดิให้ตายดิ ให้ตายดิพี่ชาย ผมดูให้เนี่ยเร็ว
เหี้ย
ตอนนี้เอากันแล้วนะครับดูโอ้โห
อ่ะเสร็จกูดิ
เป็นทางบ้านดำเอ้าล่วงไปหนึ่งครับตอนนี้
บวกไปหนึ่งครับ
ตอนนี้เป็นทางเสียเปรียบอยู่นะครับตอนนี้
ฮะอ๋อ มาดิ โลไอ้เหี้ย โลไม่ โลไม่โหลดแล้วกูอยู่โหมดจอห์นวิก มาดิ ไก่กุ๊กกุ๊ก ไก่กุ๊กกุ๊กลงรถมาทำไมจ๊ะไก่กุ๊กกุ๊กลงรถมาทำไมจ๊ะ เฮ้ยเฮีย เหลืออีกหนึ่งครับ มาเก็บของก่อน กล้าป้ากล้าป้าอีกหนึ่งอ่ะ ไอ้เหี้ยผมบอกเลยจอห์นวิกแม่งโคตรถึกอ่ะภาคสี่อ่ะ กูนึกว่าตัวละครพันไอ้เหี้ยใครไปหาดูสนุกมากเลยนะ มันทำให้ผมแบบมีไฟ มีไฟในการที่แบบเราจะมาปัญญาอ่อน เป็นจอห์นวิกในเกม WarZ โอ้ไอ้เหี้ยอย่างน่าเกลียดเลยแม่งเก็บของกูแล้วมันไปไหนวะไอ้เหี้ยมันเก็บ ไอ้ตัวสุดท้ายแม่งเก็บของผมหนี ได้ดิ กูไป safe นี่ขับรถแบบจอห์นวิกครับจอห์นวิกขับรถโหดเนี่ย drift โหด หมดบ้านชิวๆอ่ะไอ้เหี้ย
แบบลีและเคมีคอล แค่มีตังค์กับยาดูคนละทีเราไปแบบ critical Hit them all That's why all we need สารเคมีดูดกันฟรีดูดอีกทีเราไปแบบ critical Hit them all
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟลาสี่แล้วนะครับอ่าคลิปนี้ก็เกิดจากผมเนี่ยไปดูจอห์นวิกในโรงมานะครับแล้วก็ประสาทแดกนะครับก็คือ เบียวอ่ะ <laughs> เบียวจอห์นวิก <laughs> คือมันแบบว่ามันหนังมันแบบมันโคตรเอาอ่ะไอ้เหี้ยพี่วิกอ่ะเขายิงหมดเลยอ่ะผมก็เลยแบบเออ มีความคิดว่าแบบ เฮียลองบ้าเล่นบ้าๆดูมั่งดิมันจะ เกิดผลความสำเร็จไหมอะไรอย่างงี้นะครับสรุปว่ามันก็ออกมาเป็นคลิปคลิปนึงนั่นแหละแต่มันก็ใช้เวลาทำค่อนข้างนานแล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนเดิมนะครับสำหรับลาสนะเออเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟประจำผมก็จะคัดแต่อะไรดีๆมาให้เพื่อนๆดูเนาะเออ ก็มีแค่นี้แหละครับที่อยากจะบอกก่อนไปดูคลิปนะอ่า แล้วก็ผมพูดคำว่าจอห์นวิกบ่อยมากในคลิปอ่ะก็คือเบียวเลยอะคลิปเนี้ยพูดแบบไร้สาระจัดอ่ะเออแต่มันโหดนะคลิปมันโหดมัน เพราะว่ามันเป็นแนวแบบ ออกบูบูหน่อยอะไรอย่างงี้เนาะอืมก็ลองดูกันครับ แล้วก็ เหมือนเดิมอยู่กับปืนประจำตัวผมฮันนี่ทั้งคลิป <laughs> ในคลิปหน้าก็กลับมาเป็นคนปกติแล้วครับอืม ไป เยโดเฮียกูแม่งดิฟแบบจอห์นวิกเลยนะเว้ย เฮียแล้วคือพี่จอห์นต้องทำเกมไงบ้านไหนดีทุกคน บ้านเดิมดิครับ แดงสองอะของจริง พี่จอนต้องเฉิดแล้ววะแดงทุกเม็ดแบบนี้ แดงทุกเม็ดสภาพ <laughs> ฮะ แม่งระเบิดสูตรเหรอวะมันโดนได้ไงมันปาลงพื้นนะผมอยู่หลังแพง อ๋อ มาดิ โอ้ยช็อต ช็อตเชิด นี่ไงเชิดเชิดแบบ มาเฮียแล้วกูอัญเชิญจอห์นวิก main character แม่งเหนื่อยว่ะไอ้เหี้ยกูพูดคำว่ามาเปิดคลิปประมาณ ห้าหกรอบได้ละ ขอเหอะกูขอเชิญเถอะแดงสองเนี่ย เอ๊ะ เป็นจอห์นวิกต้องมีความดุดัน ไม่ปล่อย กัดไม่ปล่อยอร่อยไม่เบื่อ เฮ้ยกูแม่งโคตรจอห์นวิกไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเปลี่ยนชื่อละเนวิก <laughs> นี่แต่ในเรื่องคือพี่พี่จอห์นแม่งโหดจริงเว้ยทุกคนมันถึกมากอ่ะมันมันถึกได้ขนาดนั้นอ่ะ มาดิ นี่จอห์นวิกร่างหลักเลยนะกูเอาตัวหลักมาเลยนะ ขอเชิดนะขอร้องจอห์นวิกหนึ่งสองสามไว้ก่อน ผมต้องเล่นห้าตัวเพื่อคลิปจอห์นวิกความดุดันเข้าเมืองแบบ แบ่งจุดเกิด ขอร้องละ ขอเชิดได้ไหม มาได้ไหมวะมาบวกกับกูได้ไหมวะเฮ้ยกูก็อยากดุดันแบบจอห์นวิกด้วยแต่แบบ ไม่ได้วะกูไม่ถึกเหมือนพี่เขาอะ ดุดันปะ โคตรดุดันไอ้เหี้ยจอห์นวิกภาคใหม่ อยากจะเฉิดแม่งก็ตั้งโลมันตั้งยากตรงไหนวะ แซด บี การที่แบบว่าจะให้ตัวเองปีนได้น่ะใครเขาตั้งอะไรอย่างนั้นวะ มาดิ ใบสั้นก็เอาไปดิ เราจะไม่ถึงเหมือนเขาแต่เรายิงหัวครับ ยิงหัวเหมือนพี่จอห์นวิก เออแล้วคือในหนังอะไม่มีใครยิงหัวพี่จอห์นวิกเลย โคตรโหดไม่รู้แม่งทำได้ไง คือเขาของจริงจัดเลยแล้วกูว่าของจริงเหมือนกัน สัตว์ ของจริง ไม่พูดเยอะ ของจริงไม่พูดเยอะแต่ก็พูดไม่หยุดเป็นไรเปล่าไม่ไรเปล่า นี่ จิกกัดแบบจอห์นวิกไอ้เหี้ยเจอจิกกัดแบบจอห์นวิกมาฟาร์กไอ้สัตว์ ต้องดูครบทุกภาคด้วยนะทุกคนถึงจะถึงจะปลดล็อกความโหดนะดูแบบดูไม่ครบไม่ปลดล็อกนะ <laughs> เหลือเทอะจัดไอ้เหี้ย พี่จอห์นวิกไม่อยากเล่นละพอละคนแม่งไม่มีละไอ้เหี้ย เล่นไปก็อะไรไม่รู้นะแบ่งของจอห์นวิกต้องแบ่งปันนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่มีที่ซุก ที่ซุกหัวนอนเนี่ยของน่าเล่นไหมล่ะทุกคน <laughs> ต้องแบ่งปันต้องแบ่ง เว้ยเส้นทางการเป็นจอห์นวิกมันยากลำบากกว่าแล้วมันย้ายโซนกูต้องแบบย้ายตามล่าไปฆ่าอะไรอย่างเงี้ยแบบ ให้มันสมกับเป็นจอห์นวิก แต่กูจะไปยังไงนะดิ นี่ไงไปอยู่ในนี้ อ่ะรู้อีก กูอยู่กับธรรมชาติได้ไหม <laughs> อย่างปืนประทับใจเลยว่ะ โรงพยาบาลเนี่ยโอ้ เฮ้ย กูจะ กูจะบ้าดีเดือดยังไงดีวะเนี่ย ไอ้เจ้าเซตพันมาดิแบบพี่จอห์นวิกอะสูตรที่มันการกระสุนอะ ไอ้มี เว้ย แล้วกูเหยียบแล้วคือมันก็รู้แล้วไง โอเคโดนล้อม สงสัยจอห์นวิกจะได้อัดคลิปใหม่ โอ้ ไม่ตาย มาสดามึงเอากูงี้เลยเหรอ ไอ้เหี้ยกูจอห์นวิกเลยนะเว้ย โอ้มึงก็เกินไปว่ะ เว้ย อ่ะขอบ้า มึงช้ากูได้ปะวะกูบ้าได้แค่ กูบ้าได้แค่นี้วะ ไปแล้วจ้าเฮีย เฮ้ยกูพูดเล่นกูพูดเล่นกูพูดเล่น โอ้โห เฮีย จอห์นวิกต้องอยู่กับธรรมชาติมาขอเล่นแบบ Valorant หน่อยดิไอ้เหี้ยสองร้อย ไอ คิว Play มาแล้วหนึ่ง มาแล้วสอง มาหนึ่ง ตาย แต่วิกแล้วนี่แต่วิกแล้วไม่ใช่จอห์นวิกนะ นี่ไงใครบอกกูแต๋ว มาดิเหี้ย คุยจอห์นวิกฉายแสงฮะ ความสำเร็จอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริงๆว่ะไอ้เหี้ย อะไรไปดี เว้ยไง นี่แหละครับคนเล่นหลายเกมเอามาประยุกต์รวมกันได้นะ เว้ยยังเฉิดอ่ะไอ้เหี้ย อันนี้คือเฉิดเลยป่ะทุกคน เหี้ยกดไลค์เหรอวะกดติดตามด้วยนะขอร้อง ไม่ใช่ลาซีกู คงไม่เต็มที่กับมันขนาดนี้วะคงไม่นั่งเล่นนานขนาดนี้ มาดิสัตว์ เอา อะไร <laughs> ไอ้เหี้ยกูขอเป็น มาดิ ตายไม่ได้ตายไม่ได้ตายไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่สองร้อยคิวนะทุกคนอย่าทำตามอันนี้เรียกว่าการย้าย position แบบโอเมนกู teleport นี่ไงฮ่าฮ่า teleport ครับไอ้เหี้ยไม่เป็นละจอห์นวิกอะกูเป็นโอเมนในศาสตร์ กูก็ฉลาดแม่งก็ฉลาดไอ้เหี้ย และกูดุ้งเลยเหี้ยมาสดามัน buff เหรอวะ ฮะเหี้ย อ้าว ไอ พี ครับ จอห์นวิกเขาจะมีปืนประจำตัวนะปืนผมคือ Honey Badger เหมือนจอห์นวิกเดะไอ้เหี้ยมีปืนประจำตัวปืนแบบปืนเซียนอะ กูงงเลยแม่งราคาตกได้ไงวะฮันนี่นะมันปืนที่แบบ meta ของเกม WarZ เลย มาดีลากทุกเม็ด สามร้อยสามสิบแปดกระบวนท่า นี่กังฟู กัง กังฟูบูบุญในเฮียมาดิ กดไลค์ให้ด้วยนะทุกคน นั่งทำน่าจะประมาณแบบว่า กี่ชั่วโมงแล้ววะนานอะคือเหนื่อยอะเซิร์ฟลาดอะผมทำให้เต็มที่จริงๆ ทำให้เขาขนาดเนี้ย ทำเพื่ออะไรวะ ไอ้ล้อเล่นก็เซิร์ฟประจำนะครับแล้วก็ต้องเต็มที่กับชีวิต อันนี้แบชเชอร์ เราก็เล่น step โอเมนนะครับถ้าเราอยู่นี่เราน่าจะชิบหายนะทุกคน
พี่เนเหรอครับพี่
เอ้ยเหี้ย ไม่ใช่ครับน้องพี่ชื่อ พี่ชื่อจอห์นวิกครับผม
เนี่ย
อ่าอะไรอ่ะ พี่ชื่อจอห์นวิกครับน้องชายเฮีย
ผมโนครับไม่ใช่นี
อะ อะไรวะน่ะหัวโนวะเปล่า <laughs> อาจจะไม่ค่อยได้เก็บของเยอะนะครับก็ประมาณ
And I've been counting days to get away, to see you again, see you again. Been fighting.
Ways to get away, to see you again, see you again. To see you again.